Okay.
No, the then.
Oh, now okay. Okay. Red.
โอเคไหม
Yes, red,
โอเค
green. Slowly.
โอ้พี่พลอยทำไม่เป็นหรอกป๋าก็ทำ <laughs> อันนี้คือกาแฟตอนเช้าๆนะคะเขาจะมีกาแฟให้ด้วยนี่ อาหารเช้า มันไม่มีอาหารเช้าอ่ะแพงนะที่เนี่ย แพงนะ แพงมากเลยอ่ะ วัน 1,500 1,500 อ่ะ
Okay, okay, green.
อือฮะ พันอ๋อ little bit เหรอ
Oh, uh-huh.
No, not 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 okay, not okay ปี
Okay.
<laughs> ทำกันไม่เป็น บรรยากาศเมื่อคืนนี้เนี่ย นี่เดี๋ยวพี่พลอยดูให้ดูบรรยากาศข้างนอก นี่ อันนี้บรรยากาศข้างนอก บรรยากาศข้างนอก บริเวณข้างนอกเนาะ สวยค่ะ สวยอยู่ วันละ1,500น่ะ คืนเดียว1,500แพง ปี same same พอเอ มี same same ปี ที่ทำไม่เป็นหรอกมันเป็นแบบเหมือนของฝรั่งอ่ะ เขามีให้เลยที่ห้องเลยอย่างเงี้ยเขาไม่มีอาหารเช้า อ่ะ ว่ากันไป <laughs> Too much นะ
Yeah.
Too much
I know.
water too much เขามี water too much ในห้อง <laughs> ในห้อง ห้องนอน ห้องน้ำ <coughs> เอ็มเอ็มเอ็ม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอก อุ้ย แอร์ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกแป๊บนึง นี่บรรยากาศ สวยงามค่ะ กินกาแฟก่อน เนี่ย นี่น่ากินไหม นี่คนละแก้วกับป๊า ก็จะมีกาแฟให้กาแฟแบบ อะไรก็เรียกกาแฟแบบ กาแฟฝรั่ง <laughs> กินไม่เป็นหรอก จะมีให้แล้วก็มีขนมป๊ากินหมดแล้ว อันนี้เขาไอ้นี่เขามีด้วย sugar
Ja, no for sure.
Sugar มีทั้ง sugar